คนแปลงร่างคนนี้ครับ อดีตเคยน้ำหนักพุ่งไปถึง แปดสิบสาม กิโล เพราะกรรมพันธุ์และโรคประจำตัวครับ ทำให้กินเยอะกว่าเดิม จนถูกบูลลี่ว่าอ้วนแบบนี้ไม่มีผู้ชายที่ไหนมาฉุดหรอก เคยพยายามลดน้ำหนักจนโยโย่ อดอาหารจนโทรมฮะ จุดเปลี่ยนที่แปลงร่าง เพราะเธอต้องการเปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้น ไปพบกับเธอครับ ฟ้าคนแปลงร่างครับ โอ้ น่ารักเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น่ารักเลย เมื่อก่อนเท่าไหร่นะ น้ำหนักเท่าไหร่นะคะ
แปดสิบสามค่ะ
แปดสิบสาม แล้วตอนนี้ตัวเองเท่าไหร่ละ
อืม หกสิบค่ะ
หกสิบ
อืม
ยี่สิบสาม กิโล
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเป็นยังไง ใช้ชีวิตยังไง
ตอนนั้นก็ใช้ชีวิตแบบชอบเก็บตัวอยู่ในห้องค่ะไม่ค่อยเจอสังคม
อืม
แล้วก็กินเยอะ
แล้วน้องฟ้าคือเป็นคน เขาเรียกจ้ำม่ำตั้งแต่เด็กป่ะคะ
ใช่ค่ะ ตั้งแต่เด็กเลย
ตั้งแต่เด็กเลยคือครอบครัวก็คือ
อืม ใช่
สปอยกินอะไรเข้าไปโดยที่แบบว่าไม่
ด้วย
ไม่ ไม่ได้ห้ามว่าห้ามกิน
ใช่ ใช่ค่ะ ทำอาหารให้กินแบบทุกมื้อ
อืม อืม
เยอะ ๆ เลย เต็มที่
เราก็ไม่รู้ตอนเด็ก เราก็กินไปเรื่อย
อืม พี่น้องก็หุ่นคล้าย ๆ กัน
ๆ ก็คือไซส์จะเหมือนกันหมด
ใช่ค่ะ
อืมจนถึงอายุเท่าไหร่ครับ
อืม
น้ำหนัก แปดสิบสาม
ช่วง สอง ปีที่ผ่านมาค่ะประมาณยี่ยี่สิบห้า
นั้นยี่สิบห้า ยี่สิบห้า
ประมาณเนี้ยค่ะอืม
อืม ตอนนั้นขึ้นมาถึงตรงนั้นเลย เพราะอะไรถึงขึ้นไปถึงขนาดนั้น
ตอนนั้นตรวจเจอโรคประจำตัวแล้วก็กินยาเกี่ยวกับพวกแบบความเครียดแล้วกินยาปรับฮอร์โมน
อืม เป็นอะไรบ้างอะคะ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยขึ้นมาประมาณ
อืมอืม
ยี่สิบ กว่าโล
อืมเราสุขภาพไม่ดีด้วย
อืม
แล้วพอทาน่ยาปุ๊บ
ใช
น้ำหนักมันก็เลยพุ่งขึ้นไป
ใช่ค่ะ
ได้ข่าวว่าเริ่มเจ็บหัวโข่งหัวเข่าด้วยเวลาเดิน
ใช่ค่ะ มีปัญหาแบบเราเคลื่อนตัวไม่ค่อยสะดวกเท่าไร เหนื่อยง่ายขึ้น ประมาณเนี้ยค่ะอืม
อืมอืมแล้วอยู่ในสังคมยังไงคะ หมายถึงว่าคนรอบข้างของเรา มองเราเป็นแบบไหนบ้างตอนนั้น
อืม ตอนนั้นหนูอยู่ที่กรุงเทพค่ะสังคมเพื่อนหนูดีมาก
ครับ
เป็นสังคมที่เหมือนแบบเปิดรับ เออ เธอหุ่นแบบไหนก็ได้ แบบแต่งตัวยังไงก็ได้
อืม
เธอแบบแค่มีความมั่นใจ ประมาณอย่างเงี้ยค่ะแต่หนูอะเป็นคนจันทบุรี
อืม อืม ค่ะ
อยู่แบบต่างจังหวัด อืมไม่ค่อยกลับบ้าน
อืม
เพราะว่าคำพูดของคนรอบข้าง
อือฮึ
ประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
อืม
อืม อ๋อ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากกลับบ้านเลย
ถูก
เพราะว่ากลับไปก็
อืม
โดนคำ
ใช่ กลายเป็นว่ากลับไปก็อยู่แต่ในบ้าน ไม่ได้ไปเจอสังคม
อืม
ไม่เจอใคร เพราะว่าคำพูดของคนน่ะค่ะมัน
คนต่างจังหวัดเนาะเขาบางทีเขาก็แบบว่า
ใช่ กระทบ
อาจจะไม่ได้คิดอะไรมากมาย แต่เรื่องของความรู้สึกเราอะ เราก็
ใช่
ถ้าเราเลือกได้เราคงไม่อยากอ้วนแบบนี้ถูกไหม
ใช่ ก็อย่างที่พูดไปตอนแรกอะแหละ อ้วนแบบนี้ก็ไม่มีใครมาฉุดหรอก หรือว่าแบบ
อืม
คำพูดต่าง ๆ เขาแบบทำเป็นเรื่องแบบสนุก หรือว่าเอ็นดูเรา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยตามประสาแบบคน
อืม ชาวบ้าน
อืม
ชาวบ้าน
แต่ว่ามันมันกระทบเราอืม
อ่า
พอเราเปลี่ยนสังคมเรารู้เลยว่าแบบ มัน มันไม่โอเคกับเราอืมนั่นแหละ
อืมก็เลยไม่ค่อยอยากจะกลับบ้านต่างจังหวัดสักเท่าไหร่นักใช่ไหมเคยได้ข่าวว่าเด็กๆเป็นคนชอบทำกิจกรรม
ใช่ ใช่ เป็นคนรักสวยรักงามค่ะ อยากแบบเห็นเพื่อนเต้นก็ ก็อยากจะเต้น อยากจะแบบไปทำกิจกรรมด้วย
อืม
ประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ด้วยความที่เราอ้วน อืมเขาก็จะแบบไม่ค่อยได้
อืม
ได้มองมาทางนี้เท่าไร
แล้วตอนนั้นรู้สึกไหมตอนที่เด็กๆว่าเราแบบทำไมอะเราเราก็อยากเต้นเหมือนกันอะไรเงี้ย
รู้ รู้สึกค่ะ รู้สึกมาก
อืม
มันมีแบบตอนเด็ก ๆ หนูมีชมรม เข้าชมรม อะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่ามีชมรมเด็กอ้วนนะ แล้วก็แบบไปเต้นอยู่กลางสนามอะ บังคับให้เราเข้าชมรมเด็กอ้วน ประมาณอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าทำไมรู้สึกเป็นแกะดำงั้น
อืมอืม ก็หัวเราะกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ ถ้าอ้วนมาตั้ง ตั้งแต่เด็กก็คือจะเข้าใจตรงนี้ เหมือนเขาก็โดนกันประมาณอย่างเงี้ย
อืม อืม
ทุกคนเลยค่ะ
แต่น้องฟ้าจะยากอย่างหนึ่งเพราะว่ากรรมพันธุ์ของเราเป็นคือครอบครัวเป็นคนมีเนื้อหมดเลย
เลยค่ะ หมดเลย
อืมมันก็เลยลดยากขึ้นหรือเปล่าคะ
ก็ด้วยค่ะ คือถ้าเราเชื่อแบบนั้นน่ะ เราก็จะมีความคิดว่าแบบเราจะไม่ผอมไม่ผอม
อืมอืม
หนูก็เลยลองเปลี่ยนความคิดด้วย
อืมเคยลดน้ำหนักแบบผิดวิธีด้วยถูกไหม
ค่อย ถูกค่ะ ตอนมัธยม
อืม
เราก็แบบอยาก อยากสวยเนาะ เริ่มอยากสวยก็อดอาหาร ก็ลงนะคะ แต่ว่าพอลงมาพักหนึ่งก็ขึ้น
อืม
เพราะว่าโยโย่
อืม ก็คืออยู่ดีๆหยุดกินอะเนาะมันก็ต้องลงเป็นธรรมดาแล้วก็พอกลับมาอีกทีก็กินเป็นปกติน้ำหนักมันก็กลับมา
ใช่ อืม ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับทำหมดทุกอย่างตอนนั้นทำอะไรบ้าง
ส่วนใหญ่ก็อดอาหารค่ะ ก็คืออด
อืม
อดเลย แล้วก็แบบมื้อเย็นก็คือไม่ทาน อะไรที่ว่าอ้วนไม่กินเลย
อืม
น้ำตาล แป้ง นู่นนี่นั่นไม่ทานเลยอืม
อืม
มองตัวเองในกระจกแล้วรู้สึกแบบเราไม่ชอบตัวเอง เราโอเคกับสิ่งนี้จริง ๆ เหรอ ทั้ง ๆที่เราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีมากเลยนะ
อืม
เพื่อนแบบสวย แบบเธอสวย แบบเธอจะเป็นยังไงอะ เราสวยในแบบของเรา อันเนี้ยคือแบบดีมาก แต่ว่าเรามองแล้วแบบยังอะ เรา เรารู้สึกไม่แฮปปีจริง ๆ ชอบแต่งตัว
อืม
เสื้อผ้าไม่มีไซซ์
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าแบบเกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิตอะ มันมีไม่กี่ช่วงชีวิตหรอก แบบอายุเท่าเนี้ยแต่งอย่างงี้ได้ อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบ
อืม
เออ เราลองลดสักที
นั่นก็คือครั้งที่เรารู้สึกจริงจังที่สุดแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็คือสองปีที่แล้วเนาะ
ประมาณนั้นค่ะ
เริ่มต้นแปลงร่างด้วยวิธีไหน
ปรับสิ่งที่เรากินในทุก ๆ วันแบบง่าย ๆ เลย คนเราจะรู้อยู่แล้วว่าอะไรกิน
แล้วมันดีต่อสุขภาพ
แล้ว ใช่ค่ะ แต่หนูไม่แบบหักโหมจนแบบเรารู้สึกว่ามันยากเกินน่ะค่ะก็ค่อย
อืม
ๆ
อืม
ทานแป้งให้น้อยลง ทานน้ำตาลให้น้อยลง จากหวาน เคยหวาน ร้อย ก็หวาน เจ็ดห้า ห้าสิบ ยี่สิบห้า บางทีหนูไปหวาน ศูนย์ เลย แต่ไม่อดนะคะ ถ้าวันไหนอยากทานก็กิน อยากกินน้ำหวานกิน แต่ว่ากินให้มันหวานน้อยลง
อืม
ประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเมื่อก่อนเป็นคนกินเก่ง
ใช
กินเก่งมาก
่ช่วงที่ทานยารักษาโรคอะค่ะ มันเหมือนทำให้เราเหมือนแบบ เหมือนเรากินเยอะกว่าปกติด้วย
อืมอะไรที่มันรู้สึกว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพก็ปรับให้มันลดลง
ใช่ค่ะ
ทำอย่างเงี้ยอยู่นานไหมน้ำหนักลงไหม
หก เดือนแรกอะหนูทาน ไอ เอฟ ด้วย เป็น เป็นช่วงเวลา
อืม
ก็คือจริงจังเลย
ก็คือทาน ไอ เอฟ แล้วก็คุมพวก ของที่มันแป้ง
แป้ง อืม
น้ำตาลโปรตีนก็ต้องถึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
และมีวิธีการออกกำลังกายช่วยด้วยไหมคะ
คือหนูเน้นเป็นว่าเราขยับร่างกายในแบบระหว่างวันอะเยอะ ๆ เพราะว่าด้วยงานที่หนูทำ
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ เราเดินทั้งวันอยู่แล้ว
อืม
ก็มีไปแบบไปเล่น Pilates บ้าง ไปอะไรบ้าง
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ได้เยอะมากค่ะ ส่วนใหญ่จะเน้น
พิลาทิสเหงื่อเหงื่อมันออกไหม
ออกค่ะ มันได้แบบ มันปวดตัวนะคะ <chuckles> หนูเล่นเสร็จอะ หนูปวดตัวตลอดเลยกล้ามเนื้อ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย มันทำงานหมดเลย
อืม มันเป็นเหมือนกล้ามเนื้อมัดเล็กไหมพิลาพิลาทิสมันจะแบบเราต้องยืดตัวใช่ไหมต้องเกร็งต้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อืม ใช่ ใช่มีแบบปีนโหนตรงบาร์ค่ะ ที่เราต้องไปโหนแล้วเอาตัวขึ้นไป
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันใช้แบบร่างกายเราหมดเลย
อืมอืม
ทุกส่วนอืม
อืม นั่นก็คือเป็นส่วนที่น้องฟ้าเป็นเลือกที่จะลดน้ำหนักตัวเอง
อุปสรรคของหนู หนูรู้สึกว่าพอเราปรับพฤติกรรมของเราแล้วอะ ถ้าเราปรับไปแล้วมันจะง่ายขึ้นเรื่อย ๆ ค่ะ ถ้ายากก็คือตอนแรก
อืม
จากที่เราเคยกินแบบเที่ยงคืนตี หนึ่ง เรายังกินอยู่เลย อย่างเงี้ย
อืม
แล้วเราปรับมา อะ หกโมงเย็นมื้อสุดท้าย
อืม
มันจะยากแค่ตอนแรก ถ้าเราทำแล้วมันเป็น routine ของเราไปแล้ว อย่างเงี้ย มันก็
นานไหมกว่าจะปรับตัวได้ว่าแบบรูทีนแบบนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้น้ำหนักเราลด
ง่าย นานค่ะ ก็ ก็น่าจะช่วง หก เดือนที่หนูแบบเคร่งเยอะ ๆ เลย
ช่วงที่กำลังทะเลาะกับความรู้สึกตัวเอง
ใช่
ว่าจะเอายังไงดีวะ
ใช
ของกิน่ก็อยากกินอันนี้ก็อยากทำอันนั้นก็อยากทำ
ช่วงนั้นก็คือถ้าไม่ได้ออกไปเจอใครก็แฮปปี
อืม
หนูไม่ออกไปปาร์ตี ไม่ไปแบบ เอ่อ กลางคืน อะไรอย่างเงี้ย ไม่ออก เพราะรู้สึกว่าเราต้องคุมให้จริงจัง
อืม
ถ้าเรายังแบบไม่มีวินัยตรงเนี้ย เรา เราจะไม่ ไม่ ไม่สามารถลดได้แต่พอหลังจากนั้นน่ะ
อืม
หนูคุมตัวเองได้ หนูก็ หนูก็สามารถใช้ชีวิตเหมือนคนปกติได้เลยค่ะ
ออกไปหาเพื่อนเขากินกันเราก็เลือกกินนิดนึง
ปกติเลย เพื่อนบอก "อันนี้คือลดน้ำหนักแล้วเหรอ แบบลด
อ่า
ลดอยู่เหรอ?" อะไรอย่างเงี้ยเห็นกินเหมือนคนปกติเลย
อ่า อ่าอ่าอ่า
เราแค่เลือกกิน
อืม
ดีขึ้นค่ะ คนที่เคยทักเรามาก่อนแบบ "ทำไมอ้วนจังอะ ทำไมแบบ
อืม
เดี๋ยวนี้อ้วนแบบนี้เลยเหรอ?"
อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนไม่ขนาดนี้ เปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งเลยค่ะตอนทัก
อ่าฮะ
"ทำไมหุ่นดีจัง หุ่นดีขึ้นเนาะ ผอมลงเนาะ
อืม
ไปทำอะไรมา สวยขึ้นเนาะ"
อืมอืมแล้วตอนนี้ดูแลสุขภาพตัวเองยังไงน้องฟ้า
อะไรอย่างเงี้ย หนูเป็นคนที่เหมือนแบบดูเรื่องอาหารเยอะที่สุดอะค่ะ ไม่ค่อยแบบ ออกกำลังกายนี่คือหนูเอารองลงมา
อืม
อืม
ก็คือเรื่องกินเรื่องใหญ่
ใช
ถ้าคุมเรื่องกินได้น้ำหนักมันก็จะไม่พุ่งไปมาก
่ อืม ใช่ น้ำตาลน่ะน้ำตาลกับแป้งเนี่ยหนูแบบ
อืม
สอง อย่างเนี้ยคือแบบต้อง
อืม
ต้องคุมค่ะ
มีเป้าหมายยังไงหลังจากนี้มั้งไหมคะ
ก็อยากจะให้มันกระชับกว่าเดิม อาจจะต้องแบบไปออกกำลังกายเพิ่มใช
เข้ายิมเข้ายิม่
เพราะมันเป็นแบบไขมัน คือเราอะ มัน คือคนเรามันจะมีส่วนที่เล็กใหญ่ของร่างกายไม่เหมือนกันอืม
อืมอืม
หนูก็รู้ของหนูก็คือแบบมีแขน มีขา อะไรอย่างเงี้ย ที่มันยังไม่ลง
อืม แต่เก่งมากนะลงมาขนาดนี้ได้ก็ถือว่า
ก็คือ ใช่ แต่ว่า
เก่งมากเลย
อืมใช่
อยากไปต่อไหมอยากลงอีกสักกี่กิโล
อยากลงอีกสัก สิบ โลค่ะ
วู้ สิบโลเลยเหรอ ต
ใชั้
งเป้าไว้ไหมว่าอีกกี่เดือนฉันจะลงอีกสิบโล
่ ภายในปีนี้ค่ะ หนูเป็นคนไม่เร่งตัวเองค่ะ
ภายในปีนี้
ใช่ อย่า
สิบโล
อืม อย่าไปเร่งตัวเองเยอะค่ะ <chuckles>
รายการคนแปลงร่างจะเป็นกำลังใจ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วถ้ามีโอกาส อยากให้กลับมาอีกรอบหนึ่งตอนนี้เท่าไหร่นะคะ
อืม หกสิบค่ะ
หกสิบ ถ้าฟ้าห้าสิบจะเป็นแบบไหน รอดูเลย
โอเคค่ะได้ค่ะ
นะเป็นกำลังใจให้นะ อยากจะฝากอะไรถึงคนที่อยากจะแปลงร่างบ้างครับ
ก็เราทำของเราไปเรื่อย ๆ ค่ะ ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องรีบ ผลลัพธ์มันแบบเห็นอยู่แล้ว เรามีความตั้งใจ ความพยายาม แล้วก็ความสม่ำเสมอค่ะ เราเห็นผลแน่นอน
และนี่คือฟ้าคนแปลงร่างครับ
อืม